สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางนะครับ ทั้งเหตุการณ์ที่สหรัฐอเมริกาจับมือกับอังกฤษถล่มกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนจนทำให้เสียหายยับเยินไป หนึ่งพัน จุด รวมถึงกองทัพอิสราเอลสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยที่ลอบวางเพลิงในเมืองเยรูซาเล็มของอิสราเอลได้แล้วนำไปสอบถามหาข้อมูลและลงโทษสถานหนัก รวมถึงการที่กองทัพอิสราเอลใช้โดรนโจมตียิงจรวดปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จนทำให้ดับสยองคารถ เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวรายงานเกี่ยวกับสงครามการสู้รบในตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้น เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนบังอาจเหิมเกริมโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Harry Truman ของกองทัพสหรัฐอเมริกา จนทำให้ต้องหักหลบนะครับ และทำให้เครื่องบินรบเทพ เอฟ สิบแปด Hornet ของกองทัพสหรัฐอเมริการ่วงตกในทะเลแดงจำนวนสองลำ ทำให้สหรัฐอเมริกาต้องสูญเสียเครื่องบินรบเทพที่มีมูลค่าถึง สองพัน ล้านตกลงไปในทะเลนะครับ ที่งานนี้กองทัพสหรัฐอเมริการวมถึงพันธมิตรอย่างอังกฤษก็โกรธแค้นเป็นอย่างมากนะครับ ต้องกำจัด Houthi ให้สิ้นซากให้ได้เพื่อไม่ให้เป็นภัยคุกคามต่อเรือรบสหรัฐอเมริกาในทะเลแดง รวมถึงไม่ให้เป็นภัยคุกคามต่อการเดินเรือของนานาประเทศที่จะผ่านพื้นที่ทะเลแดงนะครับ รวมถึงไม่ให้เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอล พันธมิตรของสหรัฐอเมริกาทำให้งานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาและอังกฤษนั้นได้ช่วยกันถล่มโจมตีเป้าหมายในเยเมนที่เป็นของกลุ่มกบฏ Houthi นับตั้งแต่สหรัฐอเมริกาประกาศเริ่มปฏิบัติการทางทหารถล่ม Houthi ให้สิ้นซากในเยเมนจนทำให้มาวันนี้โจมตีเป้าหมายได้ถึงมากกว่า หนึ่งพัน แห่งที่เป็นของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนจนทำให้เสียหายยับเยิน ซึ่งข่าวระบุว่ากองกำลังสหรัฐอเมริกาโจมตีเป้าหมายมากกว่า หนึ่งพัน แห่งในเยเมนนับตั้งแต่ที่สหรัฐนั้นเปิดฉากโจมตีทางอากาศรอบล่าสุดต่อกลุ่ม Houthi เมื่อกลางเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาตามที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเปิดเผยเมื่อวันอังคารนะครับ โดยกลุ่ม Houthi นั้นเริ่มโจมตีการเดินเรือในทะเลแดงและอ่าวเอเดนตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม และสหรัฐอเมริกานั้นตอบโต้ด้วยการโจมตีพวกเขาตั้งแต่ต้นปีถัดมา ซึ่งตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานั้น การโจมตีของ ยู เอส เซนคอม นะครับได้โจมตีเป้าหมายมากกว่า หนึ่งพัน แห่ง โดยได้สังหารนักรบและผู้นำกลุ่ม Houthi และทำให้ศักยภาพของพวกเขาเสื่อมถอยลง โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐกล่าวในถ้อยแถลงนะครับ โดยอ้างถึงกองบัญชาการที่รับผิดชอบในตะวันออกกลาง และทางกองทัพอังกฤษนะครับได้กล่าวเมื่อวันพุธเช่นกันว่าได้ร่วมกับสหรัฐอเมริกาในการโจมตีเป้าหมายของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมน กองกำลังอังกฤษเข้าร่วมปฏิบัติการกับกองกำลังสหรัฐเพื่อโจมตีเป้าหมายทางทหารของกลุ่ม Houthi ในเยเมน กระทรวงกลาโหมระบุในถ้อยแถลงด้วยนะครับ โดยรายงานระบุว่ากองทัพอากาศอังกฤษนั้นได้โจมตีอาคารต่างๆที่อยู่ห่างจากทางตอนใต้ของกรุงซานาประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร หรือประมาณ สิบห้า ไมล์นะครับ ในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งอาคารเหล่านี้ถูกกลุ่ม Houthi นำไปใช้ในการผลิตโดรนโจมตี โดยอังกฤษนั้นมีส่วนร่วมในการโจมตีทางอากาศร่วมกันเพื่อต่อต้านกลุ่ม Houthi ซึ่งนำโดยสหรัฐมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ และเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น เซนต์คอมเปิดเผยตัวเลขเป้าหมายที่โจมตีแล้วมากกว่า แปดร้อย แห่ง นับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคม โดยระบุว่านักรบ Houthi จำนวนหลายร้อยคนถูกสังหารต่อเนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าว และมารวมวันนี้ด้วยก็เป็น หนึ่งพัน กว่าจุดแล้วนะครับ ที่กลุ่ม Houthi ถูกกองทัพสหรัฐอเมริกากับกองทัพอังกฤษร่วมกันถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งจะทำให้เสียหายยับเยินล้างแค้นให้กับเรือรบรวมถึงเรือที่ถูกกลุ่ม Houthi ยิงไปนะครับ ตั้งแต่เปิดฉากโจมตีเรือทะเลแดงสำหรับกลุ่ม Houthi ก็ถูกโจมตีใส่ไม่ยั้งจากทั้งสหรัฐและพันธมิตรอย่างอังกฤษต่อเนื่องนะครับรวมถึงอิสราเอลด้วย และข่าวต่อมานะครับหลังจากที่เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่นะครับที่พื้นที่ของเมืองเยรูซาเล็มของประเทศอิสราเอลจนทำให้ชาวอิสราเอลและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงรวมถึงทหารอิสราเอลต้องเร่งช่วยกันดับไฟอย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อไม่ให้ลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้และในขณะที่ดับไฟนั้นก็สามารถตามจับผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางเพลิงในครั้งนี้นะครับได้มากถึง สิบแปด คนนะครับนำมาสอบเค้นหาข้อมูลว่าทำไมถึงวางเพลิงหรือจุดไฟไหม้ป่าไหม้หญ้าที่แห้งอยู่แล้วและอากาศยังร้อนยังไม่จุดไฟไหม้อีกนะครับทำให้กองทัพอิสราเอลตามไล่ล่าผู้คนที่จุดไฟเผาเหล่านี้นะครับรวมถึงมีบางคนที่เป็นชาวปาเลสไตน์ด้วยนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าสามารถจับได้ถึง สิบแปด คนนะครับที่เป็นผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับการวางเพลิงที่ทำให้ไฟไหม้ป่าลุกลามบานปลายซึ่งทำให้ไหม้บ้านเรือนประชาชนรวมถึงลุกลามมาที่ถนนของอิสราเอลในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลในนครเยรูซาเล็มซึ่งเป็นเส้นถนนที่เดินทางจากเยรูซาเล็มไปเทลอาวีฟนะครับซึ่งคาดว่าถ้ากองทัพอิสราเอลได้คนกระทำที่ชัดเจนว่าเขาเป็นคนลงมือทำเผาป่าจนทำให้ลุกลามบานปลายมากมายขนาดนี้ทำให้ประชาชนชาวอิสราเอลเดือดร้อนและทำให้ป่าของอิสราเอลต้องกลายเป็นไฟแบบนี้คาดว่ากองทัพอิสราเอลนั้นจะต้องนำไปลงโทษสถานหนักต่อไปแน่นอนนะครับเพราะว่าทำให้เดือดร้อนวุ่นวายกันหมดและทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับแต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตแต่มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่สูดดมกลุ่มควันเข้าไปรวมถึงไฟไหม้บางส่วนก็มีนะครับตามที่สำนักข่าวของอิสราเอลรายงานไว้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ในอิสราเอลที่ระบุว่าเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดในประเทศอิสราเอลด้วยนะครับซึ่งไม่เคยมีเหตุการณ์ไฟไหม้อิสราเอลครั้งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับตามที่สื่อของอิสราเอลรายงานไว้มาวันนี้ก็ได้เห็นว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดและคาดว่าคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นต้องถูกลงโทษสถานหนักแน่นอนต่อไป และข่าวสุดท้ายนะครับก็ยังมีการสู้รบของกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางอยู่นะครับที่ฉากการสู้รบนี้เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ส่งโดรนโจมตีปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่ระบุว่าอยู่ในประเทศเลบานอนนะครับหลังจากที่หน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลระบุว่ามีสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เคลื่อนไหวในพื้นที่เมืองเมอัลจาบันนะครับที่มี Hezbollah เคลื่อนไหวอยู่และเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลที่จะส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่จะวางแผนนะครับมาเล่นงานประเทศอิสราเอลอันนี้กองทัพอิสราเอลนั้นจับได้นะครับเพราะมีหน่วยข่าวกรองชั้นยอดจึงนำมาสู่การส่งโดรนโจมตีบินไปปลิดชีพเขานะครับโดยการยิงจรวดใส่รถของเขาจนทำให้ดับสยองคารถเลยทีเดียวทำให้เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากยานพาหนะที่สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ขับมาไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับหรือไม่รู้ว่ามีอิสราเอลนั้นจับตาดูตลอดเวลาว่าเขาจะเคลื่อนย้ายไปไหนนะครับสุดท้ายเขาก็ชะตาขาดในรถของเขาที่กองทัพอิสราเอลระบุตัวได้ว่าเขาเป็นสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลในอนาคตจริงๆลงมือปลิดชีพเขาดับสยองคารถไปในที่สุดนะครับตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลรายงานว่าได้ส่งโดรนโจมตีปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเมืองเมอันจาบันทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับหลังจากที่พบว่ากำลังขนอาวุธและวางแผนจะโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็ถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งจนทำให้ดับสยองไปนะครับที่กองทัพอิสราเอลตามกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ไม่ให้มาทำร้ายประเทศอิสราเอลหรือประชาชนอิสราเอลได้ต่อไปนะครับจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศเลบานอนอย่างต่อเนื่องด้วยมาต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ